อย่าลืมกด sub ให้กูด้วยนะไอ้สัส
โอเคก็สวีดัสสวัสดีน้องๆทุกคนด้วยนะจ๊ะ เฮ้ยแถวแดงกู มาเลยไอโตโร่ เอามึงก่อนเปิดคลิป เอาเลยอันแน่ไปไหนล่ะ แตกไปน้อง โอเคครับผมก็อยู่กับผมเอเดเดอีกเช่นเคยนะครับผม ก็วันนี้เล่นเป็น หนุมานทานสมร เออ Wukong นั่นเองนะน้องๆ โอเคครับ จัดกันเลยนะ ห่างหายไปนานมากนะครับ กับการเล่น Wukong นะ จังหวะนี้รอนะครับ ไม่ต้องเล่น อ่า ไม่ต้องบู๊อะไรมากนะ เฮ้ย โอ้โห ไม่เห็นผมนะ เฮ้ย ซาต้ามันสี่แล้ว โอ้ เพื่อนกูแตก ผมมากอะ อ่า อเลเตอร์นะทุกคน แล้วเพื่อน เพื่อนกูแตกไง เพื่อนกูไม่เห็นนะมันสี่ไง เออ โดนไปเลยนะ เฮ้ย เฮ้ย ใจเย็น ใจเย็น เฮ้ย ซีปมแล้ว ลองหน่อยดีกว่ามั้ง ลองเชิงหน่อย อุ้ย ลองเชิงหน่อย แตกไปสอง เวอร์ เฮียตีแรงเกิน กูโปเป้าวะน้อง <laughs> เฮ้ยเพื่อน ถอยถอยถอย ผมจะเคลียร์คลิปนะครับ เล่นลิงนะครับ หลักๆเลยเนี่ย เราต้องเล่นแบบรอจังหวะนะทุกคน คือ skill cooldown เราก็ออกนะครับ ยิ่งเรามี ulti เนี่ย ulti มันก็จะได้ wind walk อีกทีนึงนะครับ wind walk ของ ulti เนี่ยเราควร wind walk ออกนะ เราควรเล่นลิงเราควรให้มี skill ตลอดนะครับ ถ้าเราไม่มี skill เราก็ไม่ต้องไปเข้ามากนะ คือหลักๆของเรามันได้ damage เสริมจากการใช้ skill นะครับ เพื่อนๆก็รู้กันอยู่แล้วล่ะ เออ เฮ้ย รอนะ จริงๆผมว่าไปตีไม่ดีนะครับ เดี๋ยวเขาจะมาเติมมาซ้อนนะ เพราะว่า ฝั่งนู้นเขายังไม่ได้มังกรนะ เราได้มังกรทองมานะครับ แต่มอทอกูก็ดึงดันนะ จะเอา โอเค จะเอากูก็เอาวะ รอรอรอ โอเค จัดเลย ตีไปนะครับ เพื่อนด่ากูแล้วล่ะ มึงไม่มาตีว่ามึงไม่ บางทีเราต้องดูเชิงดูจังหวะนิดนึงนะ แบบเนี่ยอย่างเงี้ยเราเสียเปรียบเลยนะครับ ถ้าฝั่งนู้นเขาวิ่งมาทำไมก็ได้แล้ว เฮ้ย
หายตัว
นี่นี่นี่กูออกกูออกหายตัวไปแล้ว ปล่อยมอทอแตกไปนะครับ เคลียร์กลางเอานะ เฮ้ยได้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  นี่กูทุบเฮ้ยกูหายตัว ไปไหนแล้ว หัวแตก ไอ้น้อง เอ๊ะ โอเค เคลียร์ไอ้ตัวฟ้าตีตีปูไปนะ คืออย่างที่ผมบอกครับเล่นลิงหลักๆคือการหาจังหวะเข้าไฟนะครับตัวมันแรงอยู่แล้วนะ เล่น เล่นยังไงก็เกิดอะครับแต่ว่าการที่เราเกิดแล้วเราจะเข้าไปล้วงอะไรอย่างเงี้ยมันก็ต้องมีจังหวะนิดนึงนะอย่างที่ผมบอกเลยหลักๆคือการ อ่าเข้าไฟนะครับเราต้องดูจังหวะดีเฮ้ยเอาเดเอาเดเอาเดหืม กี่ทีเนี่ย สามนาทีสี่นาทีได้คลิปเซนตินะทุกคนได้คีย์ใหญ่แล้วนะเฮ้ยเพื่อนกูแตกไง โอ้ยทาตามตามสุดอะ โอเคครับ ก็ ผมก็จะไม่ค่อยเดินไปเลนอื่นมากนะถ้าถ้าแบบว่าทีมเราเล่นได้ผมก็จะไม่ค่อยไปเติมนะครับ ก็พยายามฟาร์มก่อนนะลิงก็เป็นตัวละครหนึ่งที่ต้องใช้ item เยอะเหมือนกันนะครับ ไม่ใช่ว่าตีแล้วจะติดเลยนะ บางทีออกคีมา แบบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ยังตีคีไม่ติดละเออ อยู่ที่ดวงนะ แต่หลักๆเลยก็อย่างที่ผมพูดไปเลยนะครับ เป็นเกี่ยวกับการเข้า fight นะถ้าเราเข้า fight ดีๆเนี่ยยังไงเราแบบชนะแน่ๆนะครับ ยากที่เราจะแพ้นะ เพราะยังไงเรา burst damage อะเราตีสองทีอะ carry mage เนี่ยตายแน่นอนนะ ไม่สองก็สามเออชุดหนึ่งอะเอาง่ายๆนะครับ จังหวะนี้เดี๋ยวรอนะ มันน่าจะรู้แล้วล่ะผมว่า สิบอมกูกูกะแล้วมึงจะกิ้งใช่ไหมเออเอาเดมึงเอากูเอาสุดอะมึงเอากูเอาสุดอะทำไมอะกูรอเลยครับกด skill รอเลยนะ น่าจะได้ป้อมล่างนะครับ ได้ไหมไม่โอเค wave ยังโอเคสวย ได้ป้อมนี้นะครับ แฮ่โตโร่มาเปล่า จะเอาปะล่ะน้อง เราเล่นเนี่ยเราให้ carry เขาตีไปก็ได้นะคือตัวเรามันเป็นแบบว่า เราต้องทำจังหวะแล้วเราต้องแอบให้เนียนๆให้ฝั่งตรงข้ามไม่เห็นเรานะครับเพราะตัวเรามันเป็นตัว burst damage นะ อย่างเพื่อนๆวิ่งเข้าตรงไปตรงๆเนี่ย คุณคิดว่าศัตรูเขาจะหนีคุณไหมเออ เราก็ต้องพยายามเล่นแบบดูจังหวะ safe safe ไว้นะครับผมเดี๋ยวต่อไปผมจะเอาเป็นเอ้ยโอ้ขึ้นผิด โอ้ไว้ขึ้นโซลิเวอร์ชิ้นเล็กนะครับโอเคไม่เป็นไรนะ เนี่ยดูจังหวะเลยนะครับกลางไม่ได้เล่นอยู่แล้วนะเราก็พยายามฉีกตัวออกมาฟาร์มนะครับ ตัวเรายิ่งเกิดมันก็ยิ่งเก่งนะลิงอ่ะ คือ damage มันแรงอยู่แล้วนะครับยิ่งเราแบบเกิดมากๆ snowball จัดๆนี่คือแบบทุบทีเดียวก็คือตายหมดอ่ะเออแค่นั้นแหละน้อง รอซ่าก็ได้นะครับตัวละครเราไม่จำเป็นต้องเปิดเลยนะ แต่มันจะมีพวกบางประเภทคิดว่าเฮ้ยมึงไม่ยอมเข้าเอ้ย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 เฮ้ยเพื่อนชิบหายละเดี๋ยวดูเชิงให้เพื่อนนะ มาเลย มึงโดดเข้ามาปะล่ะ แค่นั้นแหละรอทุบอยู่นะ เออ โอเค ฟาร์มต่อ ก็มันจะมีพวกบางประเภทนะครับที่แบบว่าเฮ้ยมึงลาดมึงลาด เอาจริงถ้าไม่น่าเกลียดเกินไปผมมองว่าโอเคนะสมควรแก่เหตุในการลาดนะครับอย่างสมมติฝั่งฝั่งศัตรูเหลือเลือดครึ่งหลอดเนี้ยเหลือเลือด low อย่างเงี้ยเรามาปิดสกอร์ให้ผมมองว่าสวยนะครับแต่ถ้าอีกทีเดียวตายเนี่ยแล้วเราไปลาดเพื่อนอ่ะเอออันเนี้ยน่าโดนด่าอยู่นะครับแต่มันจะมีพวกบางประเภทแบบว่าครึ่งหลอดแล้วใกล้ตายแล้วแล้วเราไปลาดเนี้ยเพื่อนก็จะบอกว่าลาดนะครับ จริงๆมันไม่ใช่นะตัวเรามันเป็นตัวปิดสกอร์อยู่แล้วไม่ใช่ตัวเปิดนะครับเราควรเข้าจังหวะสองเนี่ยถูกต้องที่สุดนะ เออจังหวะนี้ อันแน่คาเฟ่ไม่กลับบ้านหรอแล้วไม่กลับบ้านไงมาทุบทีเดียวแตก โอเคครับ เดี๋ยวผมว่าผมจะขึ้นเป็น Broken Spear ชิ้นต่อไปนะ เดี๋ยวผมว่าต้องมีตัวมาฟาร์มตรงนี้นะ รอนะครับ ใจเย็นๆนะเล่นลิงนะครับ หาจังหวะดีๆนะ อันแน่กูเห็นละ กูเห็นแล้วทุบ ไปไหนแล้วโอ้โหกูมากระดวงเว้ยห้าพันเปอร์เซ็นต์เลยน้อง <laughs> พี่ขอแดงแล้วกันนะจ๊ะ
โอเค เดี๋ยวต่อไปจะขึ้นเป็นโบเคนนะ ก็เคยมีเพื่อนๆถามมาอยู่นะครับว่า ทำไมพี่เล่นลิงพี่ไม่ค่อยออกมุรามาสะนะครับ คือบางตามันไม่ได้เจอตัวแท้งไงทุกคนเข้าใจปะ การที่เราจะออกมุราเราก็ต้องดูด้วยว่าฝั่งตรงข้ามมีแท้งกี่ตัวนะ แต่อย่างที่ผมเคยพูดไปนะครับ จังหวะนี้กูใส่ก่อนแตกไปหนึ่งนะ ไปไหนละน้อง แตกไปสองเออ นี่ครับ แรงจัดๆนะ ตานี้ทุบอย่างแรงนะครับ เอาเอาฟ้ามันก่อนดีกว่าเดี๋ยวไม่มีมานาเล่นนะ โอเค ก็ต่อนะครับ มูลากับโบเคนนะครับ เราก็ต้องดูนะครับ ถ้าตัวละครฝั่งตรงข้ามมีแท้งสองตัวขึ้นไปนะ เราออกมูลาไปเลยนะครับ แต่ถ้าฝั่งตรงข้ามไม่มี มาดิ กูพูดไม่จบหรอกวันนี้ ไอ้น้องชาย เฮ้ย ไอ้ไอ้ควาย ไอ้ควายมันตามผมว่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขึ้น เดี๋ยวเราขึ้นโบเคนนะ โบเคน โบเคน โอเค แจ๋ว ได้ละโอ้โหของยังฟูนะ ล่อไปตัวสิบเอ็ดตัว สกอร์ทีมทั้งหมดสิบสี่ตัว ผมล่อไปสิบเอ็ดตัวคนเดียวนะ เวอร์จัดอะครับน้อง แต่จริงๆผมควรออได้แล้วแหละ เออ เพราะว่าแบบเราทำสกอร์ให้ทีมได้เล่นได้ดีแล้วนะ ของเราเยอะกว่าฝั่งตรงข้ามมากนะครับ แต่ก็ผมจะฟาร์มอะทำไมหรอ เน้นของหกช่องแล้วค่อยปิดเกมครับน้อง <laughs> เอาเด้ นัวแม่งนะครับ ตอนนี้ได้ dark มานะ รีบขึ้นบ้านเนี่ยเฮ้ยได้ป่ะเพื่อน โอ้โห ตีตัวโลกก็ไม่เข้านะ เนี่ยนะผมรอจังหวะนะครับ ไม่จำเป็นต้องเข้าไปก่อนนะ รอเลยนะครับ ตัวไหนควรล้วงนะครับ เราไม่จำเป็นต้องไปเปิดตัวหน้าเขานะ เรารอจังหวะนะครับ ผมจะเล่นแบบรอล้วง mage ล้วงป่าล้วง carry เขานะเฮ้ย โอ้โหวืดเฮียแม่งเซ็งนะ เวลาเล่นลิงนะครับ เวลาโดดไว้อย่างเงี้ย แล้วแบบ นึกว่าเราจะโดดถึงไง แต่แม่งไม่ถึงอะไรเงี้ย จบเลยนะ โอเค น่าจะได้นะครับ ปั๊มนี้ แจ๋ว ปั๊มบนได้ปะ ไม่ได้ปะ คืออย่างที่ผมพูดไปนะ ลิงนะครับ เราถ้ามีจังหวะเราไม่ควรไปตีบ้านนะครับ ถ้าเราไปตีเนี่ย เราเราจะเสีย skill อะไรเงี้ยแต่ถ้าเราตีธรรมดาเราทนได้เราก็โอเคนะครับ แต่ถ้าเราไม่ได้ทน เราควรอย่าไปตีนะครับ ให้ carry เขามาตีนะ แล้วเราอะรอล้วงตัวหลังเขานะครับ รอเก็บสกง skill อะไรไว้ให้มันครบๆอะครับ เล่นลิงมันต้องมี skill ครบๆนะ ถึงมันจะแบบเทพนะ เออ จังหวะนี้ยังไง เนี่ยครับ ตัวโลกมันจะโถมมาตลอดนะ เราต้องรอเล่นล้วงตัวหลังนะครับ ใจเย็นๆนะ แต่ผมเดี๋ยวผมไปดัน wave ดีกว่าปะ ป้อม creep เข้าป้อมแล้วอะ จริงๆต้องไปดัน wave นะ จะได้ขึ้นบ้านง่ายๆนะครับ โอเค full damage นะครับ ได้ป่ะวะ กูลองเอาแม่งดิตัวโล่เนี่ยเอาดิเอาดิเอาดิ เอาแม่งเท่าไหร่ดิโดดมาดิ แล้วเพื่อนกูจับไหมแล้วเพื่อนกูจับกูทุบดิ กูทุบไปไหนล่ะเออยังแตกอยู่ดีนะไปโดน skill เพื่อนผม เกือบไม่ได้นะ แต่ทีมผมไม่ตีตัวโลกกันไม่ไหวนะครับโอเคได้ป้อมบนสวยเพื่อน ได้ไหม เออเลดก็แหลมไปเพื่อน โอเคเนี่ยยิงบ้านได้แล้วเพื่อนเอาเลยเอาบ้านนะครับนี่ไงโดนซาต้ากูปิดสกอร์แน่ตีบ้านนะคนจริง ไปไหนเราไปไหนเราวีรอจังหวะนี้อยู่ รอนะครับ คาเฟ่ไม่มานะคาเฟ่มาเอาหยาแล้วกันเอาหยาแล้วกันแตกไป คาเฟ่เขาแบบฉลาดนะไม่เข้านะ คือถ้าเราเล่นเจอคนแข็งๆเฮ้ยเฮ้ยมึงเอาจริง โอ้ยโตโร่อยู่ด้วย โอ้จังหวะนี้โยนเฮียดูก็รู้ละ ถอยเลย เฮ้ยได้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 คาเฟ่มาเลยอือหือ ไม่ได้กระดิกนะครับน้องอะไรอยากแพ้วะ เออมึงได้แพ้แล้วแหละจริงๆอะ หรือว่าเราอาจจะประมาทก็ได้นะเอออาจจะไม่ชนะก็ได้นะ โอเคครับ เอามังกรเนี่ยเพื่อความแรงนะอะไร ผู้ใหญ่เขาตีกันอยู่เออเขาบวกกันอยู่ อยากแพ้เหมือนกันเออเอาดิขิงกันไปขิงกันมานะ แล้วไงล่ะ อย่างเงี้ยนะครับคนแบกไม่ค่อยพูดนะคนพูดไม่ค่อยจะแบกนะครับอุ้ย คีทีละหกพันสี่โอ้ถ้ากูตีคนทีเท่านี้นะมึงนี่ทีเดียวตาย carry เหรอกูบอกแค่นี้ โอเค เหมือนเดิมนะครับเวลาได้เปรียบนะ object ก็เก็บให้หมดนะครับ ตอนนี้ยังไงก็ชนะแล้วเออถ้าแพ้ก็ตามสภาพอะแค่นั้นแหละกูก็ไม่รู้จะทำไงแล้ว <laughs> โอเค bye bye เพื่อน ลุยๆครับ ทำ wave ไปหน่อยนะ ทำ wave สักสองเลนก็พอนะครับถ้าคลิปเขาเอ้ยโอเคเพื่อนกูจับแล้วเพื่อนกูจับไง รอครับตัวหลังนะตัวหลังนะ ผมไม่เอาอือถูกไปทีเนี่ยถ้าเราลงตัวโล่ตัวหลังมันยิงฟรีนะเห็นปะ จังหวะนี้ยังไง ได้เวลาฮีโร่แล้ว เอ้ยเออมาเด้หืมแตกไปสอง กูน่าจะชนะแล้วล่ะโอ้โหเมื่อกี้แม่งเหมือนจะไม่ติดนะโอ้โหแล้วทีมกู warp warp หน้าบ้านนะเอาเรื่อง อะไรอยากแพ้โอ้โห ตอนนี้สกอร์เราอย่างสวยนะสิบเจ็ดหนึ่งนะครับ โอเคก็จบไปแล้วนะกับการเล่นลิงของผมนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับน้องๆเออ อยากเล่นในเทพก็ใจเย็นนะครับเล่นตัวล้วงต้องใจเย็นนะทุกตัวนะครับไม่จำเป็นต้องเป็นลิงนะอย่างที่ผมเคยพูดไปทุกคลิปเลยนะครับ หลักๆเราการที่เราเล่นตัวล้วงเนี่ยเราต้อง จับ ความสำคัญก่อนนะครับว่าเราควรเอามาล้วงตัวไหน เราเล่นเพื่อมาล้วงพวก carry mage ถ้าเราตั้งใจอย่างนั้นไปแล้ว เราก็ต้องรอจังหวะนะ ให้เราเห็นศัตรูเขาอยู่คนเดียวหรือแบบใช้ skill สำคัญไปแล้วนะครับ เราก็ค่อยเข้าไปล้วงนะ เพราะว่าถ้าเราเล่นแล้วเราเปิดตัวหน้าตัวหลังมันยิงฟรีนะครับ พอตัวหลังมันยิงฟรีแล้วเนี่ยลิงอ่ะมันเข้าเป็นชุดนะครับ ถ้า skill มันหมดมันก็ไม่เก่งนะ นอกจากคุณจะดวงดีมากๆ หรือทีมคุณได้เปรียบจัดๆนะครับ แต่ถ้าคุณเล่นแล้วรอจังหวะได้นะครับ สวยๆนะ คุณโดดเข้าไปรอตัวหลังอย่างเดียวนะครับ ตัวหน้าตายเพื่อนเราตายก็ช่างเพื่อนไปดิ แต่ถ้าเราช่วยได้เราก็ช่วยนะ แต่ถ้าเราช่วยไม่ได้เราก็ปล่อยไป โอเคครับ ก็ประมาณนี้นะ สวัสดีครับ